วินัยสงฆ์ข้อที่ 31 จากพระปาติโมกข์ 227 ข้อ หรือนิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อที่ 16 จาก 30 ข้อ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อที่ 16 เรื่องรับจีวรที่เกินจำนวนกำหนด บาลีว่า โย ปน ภิกขุ อุตตริจะจีวรัง อุปริปริเยเสยา อนญญตถถ ปริเยเสตพัง นิสสัคคิยัง ปาจิตติยัง คำแปลว่า ภิกขุใดแสวงหาจีวรเกินจำนวนที่กำหนด โดยไม่ได้มีเหตุจำเป็นที่ควรแสวงหา ต้องอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ ใจความว่า ภิกขุมีได้3 ผืนตามปกติ ถ้าหาเพิ่มหรือสะสมเพิ่มโดยไม่มีเหตุจำเป็น ถือว่าผิดวินัย ต้นบัญญัติหรือเหตุเกิด ครั้งนั้นภิกขุบางรูปเกิดความโลภ เก็บสะสมจีวรไว้จำนวนมากทั้งที่ตนมีพอใช้ บางรูปเที่ยวแสวงหาจีวรเพิ่มเรื่อยๆ ทั้งเป็นของใหม่ ของดี ของราคาแพง เกิดความฟุ้งเฟ้อ และสงฆ์แตกความสงบ เพราะมีผู้ติเตียนว่า พระสะสมผ้าเหมือนชาวบ้าน ไม่สมกับความเป็นบรรพชิต พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติว่า ภิกขุไม่พึงแสวงหาจีวรเกินกว่าที่จำเป็น หากทำต้องสละและอาบัติปาจิตตีย์ อธิบายใจความสำคัญ ภิกขุมีจีวร3 ผืนเป็นมาตรฐานคือ อันตรวาสกะ ผ้านุ่ง สังฆาติยะ ผ้าห่ม2 ชั้น อุตราสงฆ์ ผ้าห่มผืนบน ถ้าชำรุดบางส่วนจึงค่อยแสวงหาใหม่อย่างสมเหตุผล ห้ามหาเพิ่มเพราะความอยากได้ของใหม่ ของดี หรือเพื่อสะสม วัตถุประสงค์ของข้อวินัยคือ ตัดความโลภ รักษาความมักน้อยสันโดษของพระ ป้องกันการสะสมทรัพย์สินเหมือนคฤหัสถ์